กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งขับเคลื่อนโครงการแม่ฮ่องสอนโมเดล มุ่งเน้นการส่งเสริมให้เกิดการลงมือทำเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น
นายอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวถึงการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการแม่ฮ่องสอนโมเดล ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนว่า ได้เน้นย้ำการขับเคลื่อนโครงการแม่ฮ่องสอนโมเดล เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสู่ความยั่งยืน ปี 2568 ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการพัฒนาที่ดินเพื่อเพิ่มศักยภาพการใช้ประโยชน์สำหรับการปลูกพืช การปรับปรุงซ่อมแซมพนังกั้นน้ำ ห้วย ฝาย และอาคารบังคับน้ำ ให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ การส่งเสริมการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์ อาทิ กาแฟ พริก กระเทียม กระเทียมโทน ถั่วลิสง ลายเสือ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวและตลาดข้าว การปรับปรุงพันธุ์ข้าว สร้างสายพันธุ์หลัก พันธุ์ขยาย และพันธุ์จำหน่าย การส่งเสริมให้ผลผลิตทางการเกษตรได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP การส่งเสริมการเลี้ยงไก่แม่ฮ่องสอน ไก่ไข่ โคขุน การผลิตปุ๋ยคอก และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ การผลิตสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงเพื่อสร้างรายได้ อาทิ ปลากดหลวง ปลาพวงหิน ปลากดคังสาละวิน เขียดแลว ปลานิล และปลาแก้มช้ำ และการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่สูงให้เกิดการพัฒนาด้วยแนวทางลดการสาธิตเกษตรกรรมตัวอย่าง พร้อมกันนี้ยังได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการส่งเสริมเกษตรกรให้เกิดการลงมือทำ สร้างผลลัพธ์ได้อย่างแท้จริง เพื่อให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้เพิ่มอย่างเป็นรูปธรรม และเกิดความยั่งยืนในระดับพื้นที่ ชวนันท์ มาลี รายงาน